มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลังชี้แจงหนังสือทวงเงินเยียวยาไม่พลาด ไม่ได้เงินจริงๆไม่ต้องทำอะไรค่ะ จากกรณีที่2สามีภรรยาชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้รับจดหมายทวงเงินเยียวยา 5,000 บาท จากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.ระบุว่าตามที่ท่านได้แสดงความประสงค์สละสิทธิการได้รับเงินชดเชย ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน ให้ดำเนินการคืนเงินชดเชยรายได้ทั้งหมด ให้กระทรวงการคลังภายใน 7 วันนะคะ ซึ่งทั้งคู่เผยว่าไม่เคยได้รับเงินเยียวยาเข้าบัญชีแม้แต่บาทเดียวแต่มีการให้ลูกไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันแทนค่ะ ล่าสุดนะคะนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวนะคะว่าคลังยังไม่ทราบรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เบื้องต้นการโอนเงินช่วยเหลือผ่านทางมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือน ยังไม่สิ้นสุดซึ่งยังเหลืออีก 100,000 รายนะคะที่อยู่ระหว่างการโอนเงินเข้าบัญชี ซึ่งกรณีนี้อาจจะอยู่ในขั้นตอนรอโอนเงินเข้าบัญชีก็ได้ค่ะแต่ถ้ายืนยันว่าไม่ได้มีการลงทะเบียนไม่ได้เงินเยียวยาจริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ส่วนกรณีที่ได้รับหนังสือทวงเงินนะคะแต่ยืนยันว่าไม่ได้สละสิทธิ์ หรือว่าไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ในการปฏิบัติเป็นไปได้ยากมากที่จะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจหรือว่า มีผู้อื่นดำเนินการแทนโดยที่เจ้าตัวไม่ได้รับทราบหรือว่ายินยอมเนื่องจากการสละสิทธิ์จะต้องดำเนินการที่หน้าเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันนะคะซึ่งมีหลายขั้นตอนและจะต้องระบุข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ให้ไว้ในการลงทะเบียน รวมทั้งมีการยืนยันตัวตนผ่านทาง OTP ที่ถูกส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียนอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะวันที่ 14 มิถุนายน 63 มีผู้สละสิทธิ์กว่า 10,121 รายนะคะมีผู้คืนเงินให้กระทรวงการคลังครบถ้วนแล้ว 2,455 รายคงเหลือผู้ที่ยังไม่ได้คืนเงิน 7,666 รายนะคะ กระทรวงการคลังจึงได้มีหนังสือแจ้งให้กลุ่มผู้สละสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทดังกล่าว คืนเงินเยียวยาที่ได้รับไปแล้วทั้งหมดต่อกระทรวงการคลัง ซึ่งหลังจากมีหนังสือออกไปแล้วณวันที่ 7 กรกฎาคม 2563 มีผู้คืนเงินเพิ่มเติม 84 รายนะคะ โดยสามารถดำเนินการผ่านทางเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันนะคะ หรือว่าผ่านทางโมบายแบงกิ้งหรือว่า ATM ของธนาคารใดก็ได้ หรือนำหนังสือที่ได้รับไปติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ทั่วประเทศได้ค่ะ สำหรับใครที่ยืนยันการสละสิทธิ์ไปแล้ว ก็ต้องดำเนินการคืนเงินโดยครบถ้วนนะคะ ส่วนใครที่ยืนยันว่าไม่มีการกดสละสิทธิ์ หรือไม่เคยลงทะเบียนก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรทั้งสิ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยฮิสค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ